สวัสดีจ้า แม่ไก่มาแจ้งข่าวอีกแล้วนะคะ ลงทะเบียน www.raochana.com รับสิทธิ์ 3,500 บาท 2 เดือน อันนี้สามารถลงทะเบียนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นรายละเอียดขั้นตอนทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถดูใต้คลิปไว้นะคะ แม่ไก่จะเอาหัวเนื้อหาข่าวไว้ใต้คลิปให้นะจ๊ะเนาะ ตั้งแต่ลงทะเบียนกันมาเนาะจ๊ะเนาะ จนว่าถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นู่นนะ เพิ่นจะค่อยสิปิดการลงทะเบียนนะคะสำหรับเราชนะนะคะ เพราะว่าเพิ่นให้เริ่มลงตั้งแต่วันที่ 29 นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ www.raochana.com นะคะ วิธีการลง แม่ไก่ทำคลิปสั้นๆไว้แล้วนะจ๊ะเนาะ วิธีการลงเราชนะลงอย่างไรสำหรับคนที่เข้ามาฟังใหม่เนาะจ๊ะ ก็จะมีรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ แม่ไก่ก็จะเอาวิธีการลงทะเบียนให้ แล้วก็กดปุ่มลงทะเบียน ซึ่งเป็นปุ่มสีแดงนะคะ แล้วก็กดยืนยันการยอมรับเงื่อนไขต่างๆนะคะ เป็นข้อตกลง แล้วก็เข้าไปสู่หน้าลงทะเบียน กรอกข้อมูลส่วนบุคคล ชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชน รหัสหลังบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็เมื่อกรอกเสร็จแล้วเพิ่นก็จะให้รหัส OTP แล้วก็กรอกรหัส ระบบก็จะได้รับข้อมูลแล้วก็ทำการตรวจสอบคุณสมบัติตามเงื่อนไขต่อไปนะคะ อันนี้คือวิธีการลงเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปวิธีการดาวน์โหลดแอปเป๋าตังนะคะ <coughs> เพื่อให้ใช้งานระบบการชำระอิเล็กทรอนิกส์โดยภาครัฐนะคะ <coughs> ซึ่งสามารถดาวน์โหลดและใช้งานกับโทรศัพท์มือถือระบบปฏิบัติการ Android และ OIS นะคะ iOS แม่ไก่บอกผิดกัน <laughs> ขอโทษเด้อจ้าเด้อ ขั้นตอนก็มีดังนี้นะคะ เมื่อดาวน์โหลดแอปเป๋าตังนะคะ ระบบก็จะให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ โดยที่ระบบก็จะส่งรหัส OTP มาให้นะคะ เราก็ใส่รหัส PIN นะคะ 6 หลักกดตกลงใช้ระบบสแกนนิ้วนะคะ แล้วก็เข้าสู่เมนูหลักของแอปเป๋าตัง โดยมีการบริการให้เลือก 6 เมนูนะคะ ก็จะมี 1 G Wallet 2 Wallet สบม 4 ก็มี Health Wallet เอ้ย 3 เนาะจ้ะ 4 ก็จะเป็นกยศ 5 ก็จะเป็นบัญชีกรุงไทย 6 ก็กำลังใจนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปใช้งาน G-Wallet นะคะ อ่านแล้วก็คลิกข้อตกลงตามเงื่อนไขของ G-Wallet เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็คลิกยินยอมการให้ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เลือกวิธียืนยันตัวตนมี 2 แบบก็คือผูกกับบัญชีกรุงไทย ใช้บัตรประจำตัวประชาชนสำหรับผู้ที่ไม่มีบัตรกรุงไทยนะคะ ให้เลือกนะคะ ระหว่างผูกบัญชีกับกรุงไทยหรือจะใช้บัตรประชาชนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เตรียมถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนนะคะ เริ่มถ่ายรูปบัตรแล้วก็จัดวางลงกรอบตามที่แอปกำหนดให้นะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลหน้าบัตรประชาชน เสร็จวิธีการติดตั้งแอปเป๋าตังนะคะ ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็จะสามารถใช้วงเงินไปถึงเดือนพฤษภาคมเท่านั้นนะคะ หากใช้สิทธิ์ไม่หมด ไม่มีสิทธิ์ใช้เงินต่อเนาะจ้ะเนาะ ฟังดีๆได้จ้ะเด้อ ใช้สิทธิ์ถึงเดือนพฤษภาคมเท่านั้นนะคะ ถ้าใช้เงินไม่หมดเพื่อนก็จะตัดสิทธิ์ไปเลยนะจ๊ะเนาะ รวมไปถึงจะไม่สามารถเบิกเป็นเงินสดได้นะคะ ต้องนำไปใช้ผ่านระบบการชำระสินค้าเครื่องดื่มอาหารค่ารถโดยสาร จักรยานยนต์สาธารณะนะคะ รถยนต์รับจ้าง อย่างนี้นะจ๊ะเนาะ แท็กซี่มิเตอร์ รถตู้โดยสารประจำทางนะคะ ที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะสำหรับท่านที่ไม่มีมือถือนะคะ ก็ให้รอลงทะเบียนวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ กระทรวงการคลังเพื่อนก็จะเปิดรับลงทะเบียนในกลุ่มนี้วันที่ 15 กุมภาพันธ์ไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารนะคะสำหรับกลุ่มท่านไหนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนาะจ้ะไม่มีโทรศัพท์มือถือ รัฐก็จะอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าโอนเงินให้ในรูปแบบใด ซึ่งมีแนวโน้มน่าจะเป็นรูปแบบเดียวกันกับบัตรคนจนแหละเนาะจ้ะเนาะคลังบอกไม่ต้องรีบลงทะเบียนก็ได้นะคะ จนถึงวันที่ 12 นะคะ วันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ อันนี้นางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะคะ ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง รักษาราชการผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ ซึ่งเพิ่นก็เป็นฐานะโฆษก กระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าการลงทะเบียนเราชนะ ซึ่งให้เงิน 3,500 บาทจำนวน 2 เดือน สามารถลงทะเบียนผ่านได้ มาลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 6 นาฬิกานะคะ วันที่ 29 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ อันนี้เพิ่นก็ในเนื้อหาข่าวเดี๋ยวแม่ไก่ก็จะเอาไว้ใต้คลิปให้นะจ๊ะเนาะ สำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ